สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 794 เซียนตี้เสวียเซียนเทียนเสวีย กรงเล็บสีเงินทั้งห้ายาวถึง1 ชือ มันส่งคลื่นพลังที่แหลมคม5สายออกมา เห็นอยู่กับตาว่ามันกำลังจะฉีกร่างของจางลั่วเฉินเป็นชิ้นๆเปรี้ยง จางลั่วเฉินยังคงนั่งอยู่ที่เดิมแต่เฟิงหันกลับลอยออกไปแม้แต่กรงเล็บสีทั้งห้ายังแตกหักลงมือเขาชุ่มโชกไปด้วยเลือด ไม่รู้ว่าตรงหน้าของจางลั่วเฉินมีชายร่างใหญ่โตมาปรากฏตรงหน้าตั้งแต่เมื่อไหร่เขาสวมเกราะสีดำสนิทไว้และยืนสง่าบนพื้น บนร่างแผ่ไอข้าฟันที่เข้มข้นออกมา เป็นเขาที่ลงมือ จึงทำให้กรงเล็บของเฟิงหันหักและลอยออกไปได้ เฟิงหันลอยออกไปไกล10 กว่าจ้างปากก็กากเลือดออกมาเขามองไปที่ชายคนที่ยืนอยู่หน้าจางลั่วเฉินสีหน้าก็เปลี่ยนไปเป็นขาวซีดขึ้นมา ศิษย์พี่ใหญ่ ชายสวมชุดเกราะสีดำท่าทีสง่าก็คือศิษย์คนโตของเซียนกระบี่เสวียนจีเซียนชิงเซียวฮวงเยียนเฉินบอกความจริงทั้งหมดกับเซียนชิงเซียวแล้วเซียนชิงเซียวจึงรีบตามร่องรอยของจางลั่วเฉินมาโชคดีที่เขาตามมาทันไม่อย่างนั้น ไม่อยากจะคิดถึงผลที่จะเกิดขึ้นเลยจริงๆแววตาของเซียนชิงเซียวจ้องไปที่ปีกเงินทั้งสี่ของเฟิงหันด้วยแววตาราวกับสายฟ้า และพลันเกิดโทสะขึ้นทันทีพร้อมกล่าวว่าศิษย์น้องเจ็ดบอกข้าว่าการตายของอาจารย์เกี่ยวข้องกับเจ้า เดิมข้ายังไม่อยากจะเชื่อหากไม่ใช่เพราะข้าได้เห็นกับตาของตัวเองข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าเจ้ากลับคือความโลหิตอมตะที่เลวทราม ร่างของอาจารย์อยู่ที่ไหน เฟิงหันถอยหลังไปไม่หยุดเขายิ้มแล้วกล่าวว่า อยากรู้ว่าร่างของอาจารย์อยู่ที่ไหนท่านต้องถามเอาจากศิษย์น้องหกแล้วเขาน่าจะรู้ เซียนชิงเซียวมีแววตาสงสัยและแววตาเขาก็จ้องไปยังจางลั่วเฉินที่อยู่ไม่ไกล และในตอนนี้เองเฟิงหันคว้าโอกาสนี้สยายปีกออกและกลายเป็นแสงสีเงินพุ่งไปบนฟ้า อยากจะหนีเหรอ เซียนชิงเซียวยังไม่ทันจะลงมือแค่คิดเท่านั้นหลิงซี่ฟ้าดินในรัศมีรอบๆ500 หลีก็ถูกเขาควบคุมให้มารวมกันบนฟ้ากลายเป็นฝ่ามือยาวกว่า100 เมตรหนึ่งอัน เปรี้ยง รอยฝ่ามือขนาดใหญ่พันโจมตีลงมาที่ร่างของเฟิงหัน จนทำให้เขาร่วงลงมาจากฟ้าและจมไปใต้ดิน เฟิงหันปะทะกับพื้นดิน ผิวบนร่างก็ปีแตกเสียงดังมือข้างหนึ่งตกลงมาที่ใบหน้าของเขาจนทำให้กระดูกทางซ้ายเขาแตกละเอียดเซียนชิงเซียวกล่าวด้วยโทสะว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ทำไมเจ้าต้องทำร้ายอาจารย์ด้วย เฟิงหันใช้มือทั้งสองยันพื้นไว้ปากก็มีเลือดไหลออกมาไม่หยุดและหัวเราะเสียงดังออกมา <laughs> จะโมโหขนาดนั้นทำไมกัน คนอย่างไรก็ต้องตายก็แค่ตายก่อนตายหลังเท่านั้นต่างกันตรงไหน ที่เจ้ายังไม่ตายนั่นก็เพราะว่าข้าเห็นแก่สัมพันธ์ศิษย์พี่ศิษย์น้องตั้งแต่ครั้งก่อนจึงพอจะมีเมตตากับเจ้าบ้าง หากว่าเจ้าสองอยู่ที่นี่เกรงว่าเขาคงได้ฉีกเจ้าไปชิ้นๆไปแล้ว เซียนชิงเซียวกล่าว เฟิงหันก็หัวเราะอย่างเปิดเผยแล้วกล่าวว่า <laughs> ไม่ผิด เซียนกระบี่สิเวนจีถูกข้าทำร้ายจนตายจริงๆ <laughs> จากขั้นของข้าสามารถฆ่าเซียนกระบี่คนหนึ่งได้ผลงานที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้ต่อให้ต้องตายที่นี่วันนี้ก็ยังนับว่าเป็นผลงานของเผ่าโลหิตอมตะ <coughs> เซียนชิงเซียวตบฝ่ามือลงมาอีกครั้งด้วยกำลังที่มากขึ้นจนทำให้เฟิงหันลอยออกไปราวกับสุนัขตาย เขาร่วงลงมาที่พื้นห่างไปหลายสิบจ้าง ใบหน้าของเฟิงหันกลายเป็นเลือดเนื้อเละๆคอเขาก็บิดไปอย่างน่ากลัวแทบจะหันไปถึงด้านหลังแล้ว อาการบาดเจ็บของจางลั่วเฉินฟื้นฟูมามากกว่าครึ่งแล้วเขาลุกขึ้นช้าๆและปล่อยพลังสมาธิออกมา ไม่นานก็หาบริเวณที่กระบี่เต้าเทียนตกไปเจอ เขายื่นมือออกไปสำนึกกระบี่มหาศาลก็พุ่งออกไปจากปลายนิ้ว ฟาบ เมื่อถูกสำนึกกระบี่ควบคุมกระบี่เต้าเทียนก็ลอยออกมา แล้วลากแสงจากกระบี่สีขาวยาวจนมาอยู่ในมือของจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินกำกระบี่เต้าเทียนไว้แล้วเดินไปทางข้างกายเฟิงหัน เขาจ้องไปที่เฟิงหันที่หมอบอยู่ที่พื้นแล้วกล่าวว่า คนคนนี้ก็คือองค์ชายหกของเผ่าโลหิตอมตะ ตอนยังเล็ก ก็ได้วางแผนที่จะมาแฝงตัวอยู่ข้างกายอาจารย์แล้วก่อนที่อาจารย์กับเซียนกระบี่จิวโยจะสู้กัน ได้ดื่มโลหิตหมิงหวังที่เขาส่งให้ลงไปดังนั้นจึงได้ต้องตายภายใต้กระบี่ของเซียนกระบี่จิวโยไอ้คนทรยศที่กวาดล้างอาจารย์ศิษย์ร่วมสำนัก ความเมตตาในใจของเซียนชิงเซียวที่มีต่อเฟิงหันเส้นสุดท้ายถูกทำลายลง มือทั้งสองสั่นระลิกแล้วเดินมาที่เฟิงหันเตรียมจะกำจัดเขาเสีย ทันใดนั้นไอโลหิตมหาศาลสายหนึ่งก็ผุดขึ้นมาจากพื้น บนพื้นปรากฏอักขระโลหิตมากมายราวกับชีพจรของแผ่นดิน มันพุ่งออกมาอย่างบ้าคลั่งแล้วไปหุ้มร่างของเฟิงหันเอาไว้ อักขระโลหิตครอบคลุมไปทั่วทั้ง100 ลี้และยังได้ยินเสียงดังสนั่นดังมาจากใต้ดินราวกับเสียงหัวใจดังตุบๆหรือว่าเสียงของเผ่าโลหิตอมตะจะมาที่นี่กัน จางลั่วเฉินเกิดสังหรณ์ไม่ดีขึ้นมา แววตาของเซียนชิงเซียวเองก็เข้มขึ้นแล้วฝีเท้าหยุดลง เขาไม่อยากจะเสี่ยงไปฆ่าเฟิงหันเพราะเขารู้อย่างชัดเจนว่าเซียนของเผ่าโลหิตอมตะคนหนึ่งแฝงตัวอยู่ใต้ดิน ตุ้ม ใต้ดินอักขระกว่าพันตัวรวมเข้าด้วยกันเป็นรอยประทับฝ่ามือขนาดใหญ่และโจมตีมาที่เซียนชิงเซียว เซียนชิงเซียวผลักแขนทั้งสองออกไปด้านหน้าทำลายฝ่ามือโลหิตนั่นจนสลายไปกลายเป็นเศษหินและตกลงมาที่พื้น ใครกัน เซียนชิงเซียวกล่าวเสียงเย็น เผ่าโลหิตอมตะเซียนตี้เสวีย <laughs> ใต้พื้นดินลึกมีเสียงหัวเราะแหบแห้งดังขึ้น เสียงนั้นประหลาดมากและทำให้คนรู้สึกถึงความเยือกเย็นและชั่วร้ายราวกับเสียงมารที่ดังมาจากนรก แววตาของเซียนชิงเซียวส่งปราณเซียนสายหนึ่งออกไปและม้วนเอาจางลั่วเฉินไปกลางอากาศ ตัวเขาเองก็โดดขึ้นไปแล้วโคจรปราณเซียนในร่างมารวมที่ฝ่าเท้าและเหยียบลงไป ตุ้ม พลังมหาศาลที่แข็งแกร่งสายหนึ่งแผ่ออกไปทั่วทุกสารทิศโดยมีเท้าของเซียนชิงเซียวเป็นศูนย์กลาง อักขระสีเลือดค่อยๆปริออกทีละชุนทีละชุนและระเบิดเป็นชิ้นๆกลายเป็นเลือดสดๆย้อมแผ่นดินรอบๆ100 ลี้จนกลายเป็นดินสีโลหิตไป ส่วนลึกในดินมีเสียงร้องต่ำดังขึ้นมา แล้วเซียนตี้เสวียก็อุ้มเฟิงหันพุ่งขึ้นมาจากพื้นมาหยุดเหนือพื้นดินที่ความสูง200จ้างหลังของเซียนตี้เสวียมีปีกโลหิตคู่หนึ่งกางออกมามันราวกับเมฆโลหิตที่แขวนอยู่กลางอากาศพร้อมทั้งเคลื่อนไหวน้อยๆ ทุกครั้งที่มันขยับก็จะเกิดลมพายุรุนแรงพัดมา บนพื้นเพราะเท้าของเซียนชิงเซียวทำให้รัศมีรอบๆ100ลี้พังพินาศไปต้นไม้ใบหญ้าภูเขาสายน้ำแตกกระจายกลายเป็นเสี่ยงๆเป็นภาพที่น่าตกใจมาก มีแต่เซียนเท่านั้นที่จะมีพลังแข็งแกร่งได้ขนาดนี้แค่เท้าเดียวก็สามารถทำให้ภูเขาและแม่น้ำมาลายไปได้
สมแล้วที่เป็นห้าบุคคลที่มีฝีมือพอๆกันกับในกรวีรบุรุษได้ ความสามารถของเซียนชิงเซียวนับว่าเกินความคาดหมายของเพื่อนเสืองไม่น้อย
เสียงของเซียนตี้ซีเวียแหบมากและยังแฝงไปด้วยปราณเซียนที่แข็งแกร่งทุกคำที่เขากล่าวออกมาล้วนแต่ทำให้หลิงซี่ฟ้าดินสั่นสะเทือน เซียนชิงเซียวมักจะออกรบอยู่ในสนามรบโลกอยู่บ่อยๆจึงทำให้บ่มเพาะไอสังหารที่เข้มข้นขึ้นมาได้ เขากล่าวว่า เจ้ามาช่วยคนหรือว่ามาหาที่ตายกันล่ะ
คืนนี้เขตตะวันออกทั้งหมดจะต้องพังพินาศไปต่อให้เซียนชิงเซียวมีการฝึกฝนที่สูงส่งแข็งแกร่งขนาดไหนก็สู้กำลังที่มากกว่าไม่ได้
เซียนตี้เสวียกล่าว เซียนชิงเซียวกล่าวข้าไม่เข้าใจว่าเจ้ากำลังพูดถึงอะไร
<laughs> อีกไม่นานเจ้าก็จะเข้าใจ
เซียนตี้เสวียสวมชุดคลุมสีดำเขายืนอยู่กลางอากาศที่ใต้เท้ามีเมฆปานสีแดงโลหิตอยู่ไอโลหิตเข้มข้นสาดส่องทำให้ท้องฟ้าทั้งผืนกลายเป็นสีแดง ภาพตรงหน้าประหลาดมากราวกับกลับไปในสมัยอารยธรรมยุคกลางยุคของเทพมารอีกครั้ง เทพและมารปะทะกัน มักจะเป็นการต่อสู้ราวกับฟ้าจะถล่มดินจะทลายเสมอ จางลั่วเฉินรู้สึกและเงยหน้าขึ้นไปยังท้องฟ้าที่สูงขึ้นไปและเขาก็เห็นพระจันทร์ที่อยู่บนฟ้ากำลังเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม กลางพระจันทร์มีเงาคนหนึ่งอยู่ เขาเองก็มีปีกสองคู่เช่นกัน เพียงแต่ว่าคนคนนั้นอยู่สูงเกินไปห่างจากพื้นไกลมาก บริเวณที่จางลั่วเฉินมองขึ้นไปเห็นเงาคนคนนั้นเพียงแค่จุดเล็กๆราวกับเมล็ดงาดำ เซียนชิงเซียวเองก็สังเกตเห็นเงาสีดำในพระจันทร์เขาปลายตามองไปแล้วกล่าวเสียงเย็นว่า เผ่าโลหิตอมตะยังมีผู้แข็งแกร่งไม่น้อยเลยหมาทุกคนเลยก็ได้หากอยากจะสู้ก็ต้องสู้กันให้ฟ้าถล่มดินทลายหากอยากฆ่าก็ต้องฆ่าให้สะใจ
เผ่าโลหิตอมตะเซียนเทียนเสวีย
เสียงล่องลอยดังมาจากในพระจันทร์จางลั่วเฉินมองไปที่พระจันทร์อีกครั้งแล้วจึงพบว่าเงาในพระจันทร์หายไปแล้ว แล้วเซียนเทียนซีเว่ก็มาปรากฏเหนือหัวเซียนชิงเซียว ปีกคู่หนึ่งที่กำลังสยายออกมันยาวถึงหลายร้อยเมตรและมีเกล็ดใหญ่ขนาดฝ่ามืออยู่เต็มไปหมด
ระฆังสวรรค์เสียงฟ้าฟาด
ในมือของเซียนเทียนเสวียมีปลาโลหิตหนาปรากฏขึ้นมา ในปลาโลหิตนั้นมีระฆังเล็กสีม่วงสูง3ชุนลอยขึ้นมา1อัน มีสายฟ้าเล็กๆมากมายพุ่งผ่านไปมารอบระฆังเล็กสีม่วงนั้น ระฆังสวรรค์เสียงฟ้าฟาดนี่คือของวิเศษของพรรคเสียงฟ้าฟาด เซียนเลยอินเป็นผู้ดูแลทำไมถึงได้มาปรากฏในมือเจ้าได้ เซียนชิงเซียวกล่าวเสียงเข้ม เซียนเทียนเสวียหัวเราะเสียงดัง
<laughs> พรรคเสียงฟ้าฟาดถูกเปิ้นเซิงทำลายไปแล้ว เลือดในร่างของเซียนเล่ยอินก็ถูกเปิ้นเซิงดูจนแห้งไปแล้ว ระฆังสวรรค์เสียงฟ้าฟาดอาวุธเซียนพันอัคระก็ต้องเป็นของเปิ้นเซิง
เซียนเทียนซีเว่ก็ไม่พูดอะไรให้มากความเขาส่งพลังทั้งหมดเข้าไปในระฆัง สายฟ้าสายเล็กๆมากมายหมุนวนแล้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสูง1จ้างสูง10จ้าง สุดท้ายก็สูงถึง72จ้าง ตัวระฆังขนาดใหญ่บดบังท้องฟ้าไปถึงครึ่งบนผิวระฆังแผ่ไอพลังที่ทำให้คนหายใจได้ลำบากออกมา แค่หมุนระฆังไปหนึ่งรอบเสียงสายฟ้าดังสนั่นก็ดังขึ้น จนทำให้แผ่นดินสั่นไหวไป คลื่นพลังแข็งแกร่งนั้นรวมกันเป็นฝ่ามือและโจมตีลงไปที่เซียนชิงเซียว ขณะเดียวกันสายฟ้าหนาแน่นมากมายก็รวมตัวกันแล้วเทลงมาราวกับน้ำตกลงมาบนหัวของเซียนชิงเซียว เซียนชิงเซียวยังคงนิ่งสงบเหมือนเทพสงครามที่ค้ำฟ้าค้ำแผ่นดินได้มือทั้งสองทำเป็นเคล็ดฝ่ามือและตะโกนออกมา
ฝ่ามือผันคง
มือทั้งสองโจมตีสวนขึ้นไปบนฟ้า ทันใดนั้นคลื่นกังหันสีเขียวหนึ่งวงก็หมุนวนแล้วพุ่งลงมาอย่างรวดเร็ว กลางวงกังหันพลังปรากฏมือขนาดใหญ่สองข้างขึ้นแล้วทำให้ระฆังและเซียนเทียนเซียลอยออกไปพร้อมกัน เซียนเทียนเซียได้รับบาดเจ็บไประดับหนึ่งและกากเลือดออกมา
อานุภาพของระฆังแข็งแกร่งมากแต่ว่าความสามารถของเจ้ากลับอ่อนเกินไปก็ไม่เท่าไหร่นี่
ผมยาวบนศีรษะของเซียนชิงเซียวตกลงมาไอต่อสู้บนร่างแผ่ออกมาอย่างมหาศาลและรวมกันเป็นเมฆสีดำแสงสงครามมันโจมตีขึ้นไปที่เซียนเทียนซีเว่อีกครั้งใช้ฝ่ามือระดับขั้นวิชาเซียนออกไปสายหนึ่ง และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผมไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ